20 อันดับตัวละครที่มีค่าหัวสูงที่สุดในเรื่องวันพีชส่งท้ายปี 2025 จะมีใครบ้าง มีราคาไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising ในคลิปนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต และจัดอันดับตัวละครที่มีค่าหัวน้อยที่สุด ไปหาตัวละครที่มีค่าหัวเยอะที่สุดครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราไปทำความรู้จักกับค่าหัวในเรื่องวันพีชกันก่อน สักเล็กน้อยนะครับ ค่าหัวคืออะไร ในโลกของวันพีชก็จะจัดเต็มไปด้วยอาชญากรมากมาย นอกจากโจรสลัดแล้ว มันก็ยังมีโจรภูเขาอีกด้วย ทางรัฐบาลโลกจึงได้มีการสร้างใบประกาศจับอาชญากรเหล่านี้ เพื่อเป็นการส่งสารแจ้งเตือนให้กับพลเรือนประชาชนได้รับรู้ และกระตุ้นให้พวกเขาช่วยเหลือรัฐบาลโลกในการจับกลุ่ม โดยจะมีระบุเอาไว้ในประกาศจับครับ ว่าพวกเขาต้องการจับเป็นหรือจับตายอาชญากรเหล่านี้ เหมือนกับในใบประกาศจับของ Sanji ครับ ที่มีระบุเอาไว้ว่าจับเป็นเท่านั้น และมีระบุจำนวนเงินเอาไว้ ที่นอกจากจะเป็นการระบุว่ารัฐบาลต้องการตัวพวกเขามากแค่ไหนแล้ว ยังทำให้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยอันตรายมากแค่ไหนอีกด้วย ยิ่งจำนวนเงินเยอะมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะเป็นภัยคุกคามต่อสังคมมากเท่านั้นครับ เริ่มกันตั้งแต่ตัวละครที่มีค่าหัวเพียงแค่ 50 เบรี ไล่ไปจนถึงค่าหัวที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกวันพีชนั่นก็คือ 5,564 ล้าน8แสนเบรีกันเลยทีเดียวครับ แม้แต่เหล่าทหารเรือก็ยังต้องถูกตั้งค่าหัวครับ เพราะว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของการ์ตูนเรื่องวันพีชมันก็จะมีกลุ่มคอสกิลที่ก่อตั้งโดยหนึ่งใน4จักรพรรดิคนปัจจุบันอย่าง Buggy ลุกขึ้นมาตั้งค่าหัวให้กับเหล่าทหารเรือเพื่อเป็นการเอาคืนครับ เพราะว่าเขามีความโกรธแค้นกองทัพเรือเป็นอย่างมาก ที่รัฐบาลโลกยุบระบบเจ็ดเทพโจรสลัดทิ้ง ประมาณว่าเอ็งใช้ประโยชน์จากพวกตูเสร็จแล้ว ก็เฉดหัวทิ้งอย่างไม่ใยดีเลยเหรอทำให้ในปัจจุบันเหล่าทหารเรือก็ต้องใช้ชีวิตกันอยู่อย่างยากลำบาก ต้องระแวงว่าประชาชนที่พวกเขากำลังปกป้องอยู่ จะมาเอาตัวพวกเขาไปขึ้นรางวัลกับกลุ่มคลอสกิลหรือเปล่า การคิดราคาค่าหัวของเหล่าทหารเรือจากกลุ่มคอสกิลมันก็บันเทิงมากๆครับ ทหารเรือทั่วไปที่เป็นทหารตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เขาก็จะมีค่าหัวอยู่ที่ 100,000 เบรี คือฝีมือพวกเขาเนี่ยมันกากกว่าชอปเปอร์ไปมากๆเลยนะ แต่ดันมีค่าหัวที่สูงกว่าซะงั้น มันเป็นมุกของอาจารย์โอดะนะครับ เยอะขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นทหารเรือระดับหัวหน้าครับ ที่พวกเขาจะมีค่าหัวสูงถึง 1 ล้านเบรี ระดับพลเรือก็จะเริ่มคิดเป็นดาวแล้วครับ ดาวละ 100 ล้านเบรี และระดับพลเรือเอกก็จะมีมูลค่าสูงถึง 1 มงกุฎที่มันก็จะเท่ากับ 100 ล้านเบรีกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ 20 อันดับตัวละครที่มีค่าหัวสูงที่สุดในเรื่องวันพีชประจำปี 2025 กันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 20 โบรกี้ หนึ่งในสองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์รุ่นปัจจุบันที่เปิดตัวมาด้วยค่าหัวสูงถึง 100 ล้านเบรีครับ แต่หลังจากเหตุการณ์บนเกาะเอ็กเฮดช่วงล่าสุดที่กลุ่มโจรสลัดคนยักษ์ได้เข้ามาช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางในการต่อสู้กับกองทัพเรือและเหล่าห้าผู้เฒ่า ขัดขวางทหารเรือในการหยุดยั้งการแพร่ภาพของด็อกเตอร์เวก้าพังที่ต้องการจะบอกเล่าถึงเหตุการณ์ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า รัฐบาลโลกก็เลยตัดสินใจเพิ่มค่าหัวให้โบรกี้จาก 100 ล้านเบรีเป็น 1,800 ล้านเบรี โอ้โห เพิ่มขึ้นมาหลายเท่ากันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 19 ดอรี่เช็คเช่นเดียวกันกับโบรกี้ครับ ดอรี่เปิดตัวมาด้วยค่าหัวสูงถึง 100 ล้านเบรีครับ แล้วก็เหมือนกันกับโบกี้อีกเช่นเคยครับ หลังจากเหตุการณ์บนเกาะเอกเฮด เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกัน ตัวติดกัน แทบจะเป็นผัวเมียกันอยู่แล้ว ค่าหัวของเขาก็พุ่งสูงขึ้นมาเป็น 1,800 ล้านเบรีเช่นเดียวกันครับ อันดับที่ 18 ครอกโคไดก่อนที่ตัวของครอกโคไดจะได้เข้ามาเป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัดที่ทำงานรับใช้รัฐบาลโลก เขาเคยมีค่าหัว 81 ล้านเบรีครับ แต่หลังจากที่ถูกเปิดเผยว่าในระหว่างรับตำแหน่ง7เทพโจรสลัดอยู่ เขาได้พยายามที่จะยึดครองอาณาจักรอาราบัสตาจากตระกูลเนเฟตาลี จนถูกจับไปอยู่ในคุกนรกอิมเพดาว และร่วมมือกันกับลูฟี่ แหกคุกออกมา เดินทางเข้าไปร่วมมหาสงครามมารีนฟอร์ดในฐานะศัตรูของกองทัพเรือ ครอกโคไดยังร่วมมือกับ Buggy และ Juracule Mihawk ก่อตั้งกลุ่มคอสกิล เริ่มไปไล่ตั้งค่าหัวเหล่าทหารเรือ กลายเป็นภัยคุกคามระดับโลก เขาก็เลยถูกรัฐบาลโลกตั้งค่าหัวจนพุ่งสูงขึ้นไปหลายเท่า เป็น 1,965 ล้านเบรีกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 17 โลกิ เขาเป็นตัวละครที่เปิดตัวมาด้วยค่าหัวที่สูงถึง 2,600 ล้านเบรี ที่มันก็จะเป็นค่าหัวที่สูงมากๆ จนเกือบจะเทียบเท่าได้กับ 4 จักรพรรดิที่ก็แน่นอนครับ ว่าคนที่มาจากเผ่ายักษ์จะต้องได้รับการพิจารณาเรื่องค่าหัวเป็นพิเศษ เพราะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก แถมในช่วงหลังมาเนี่ย พี่แกก็ไปก่อวีรกรรมมากมายครับ เช่นไปทำลายล้างหมู่บ้านของแม่ตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วแต่อันนี้มันก็สมควรครับ เพราะว่าญาติทางฝั่งแม่เนี่ย เล่นไปวางยาแม่เลี้ยงผู้แสนดี และเธอก็น่าจะเป็นเพียงคนเดียวในโลกที่มอบความรักที่แท้จริงให้กับโลกิอย่างไอดาจนเสียชีวิต สุดท้ายก็คือการสังหารพระราชาฮาลาดพ่อแท้ๆของตัวเองครับ ที่มันก็น่าจะเป็นคำขอสุดท้ายของพ่อตัวเองนั่นแหละครับ เพราะว่าเขาโดนท่านอิมควบคุมร่างกายเอาไว้ อันดับที่ 16 อารามกิ หรือพลเรือเอกเรียวคุกิวถึงจะเข้ามารับตำแหน่งได้เพียงไม่นาน แต่เขาก็มีตำแหน่งเป็นถึงพลเรือเอกครับ ที่ก็จะมีมูลค่าสูงถึง 3 มงกุฎ สนนราคาค่าตัวของอารามกิก็จะอยู่ที่ 3,000 ล้านเบรีกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 15 อิโช หรือพลเรือเอกฟูจิโทระ แน่นอนว่ายศถาบรรดาศักดิ์ของเขา ที่ก็จะเป็นถึงพลเรือเอก มันมีมูลค่าสูงถึง 3 มงกุฎและสนนราคาอยู่ที่ 3,000 ล้านเบรีเช่นเดียวกันกับเรียวคุกิวครับ อันดับที่ 14 บรอนซาริโน หรือพลเรือเอกคิซารุ แน่นอนว่าถึงจะเป็นคนที่มีนิสัยชิวๆอะไรก็ได้ แต่กลุ่มคลอสกิลก็ไม่ละเว้นเขาครับ จัดไป 3 มงกุฎ 3,000 ล้านเบรีเหมือนกันครับ อันดับที่ 13 Monkey D. กาฟคนนี้ถือว่าพิเศษกว่าเพื่อนครับ เพราะว่าเขาเป็นถึงระดับวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ ที่ทั้งชีวิตของเขาได้ฝากผลงานไว้ในประวัติศาสตร์มากมาย ถ้าลดอีโก้ลงหน่อย ผมคิดว่ากราฟก็อาจจะได้เลื่อนขั้นต่อเนื่อง ขึ้นไปเป็นถึงจอมพลแล้วครับ แต่ถ้ากราฟเป็นพลเรือโททั่วไป ค่าหัวของเขาก็น่าจะอยู่ที่ 5 ดาว หรือ 500 ล้านเบรี แต่ด้วยความที่มีชื่อเสียงวีรบุรุษมันค้ำคออยู่ ค่าตัวของเขาก็เลยพุ่งขึ้นไปถึง 3 มงกุฎที่จะอยู่ที่ 3,000 ล้านเบรี เท่ากับพลเรือเอกกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 12 Trafalgar D. Water Law ในช่วงเริ่มต้น เขาก็จะมีค่าหัวอยู่ที่ 80 ล้านเบรีครับ ที่เหตุการณ์นี้มันก็จะถูกเล่าอยู่ในนิยายวันพีช Law the House of Kikoku ที่จะเล่าถึงช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่เราจะเพิ่งได้ดาบคิโกคุมาไว้ในการครอบครองครับ และในการปรากฏตัวครั้งแรกที่หมู่เกาะชาบอดี้ ลอก็จะมีค่าหัวสูงถึง 200 ล้านเบรี และได้ถูกจับเข้ามารวมกลุ่มอยู่ในซูเปอร์โนวาหลังจาก time skip ลอก็มีค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น 440 ล้านเบรี หลังจากเหตุการณ์ที่ร็อกกี้พอร์ตที่เขาได้นำหัวใจของเหล่าโจรสลัดมามอบให้กับรัฐบาลโลก แลกกับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด เพื่อที่จะทำให้ได้เข้าใกล้โดฟามิงโกให้ได้มากที่สุด หลังจากการแก้แค้นโดฟามิงโกได้สำเร็จ ค่าหัวของลอก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 500 ล้านเบรี ต่อมาหลังจากที่ได้ทำสงครามกับ 4 จักรพรรดิอย่างไคโด และบิ๊กมัมสำเร็จ รัฐบาลโลกก็ได้เพิ่มค่าหัวของเขาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเป็น 3,000 ล้านเบรีกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 11 ยูสทัสกัปตันคิด คิดเปิดตัวครั้งแรกที่หมู่เกาะชาบอดี้ด้วยค่าหัวที่สูงถึง 315 ล้านเบรี และถูกรัฐบาลโลก จับเข้าไปรวมอยู่ในกลุ่มซูเปอร์โนวาในทันทีครับ หลังจากเหตุการณ์ time skip ค่าหัวของคิดก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 470 ล้านเบรี มันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาได้เข้าไปพัวพันกับความวุ่นวายมากมาย และมันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,000 ล้านเบรี หลังจากที่เขาได้ร่วมมือกับกลุ่มหมวกฟางโค่นหนึ่งในอดีตสี่จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมลงในเหตุการณ์สงครามพันธมิตรหมวกฟางที่เข้าต่อสู้กับไคโดครับ อันดับที่ 10 Monkey D. Luffy ลูฟี่เริ่มออกทะเลในวัย 17 ปี แต่ได้รับการตั้งค่าหัวครั้งแรก หลังจากที่เขาสามารถโค่นโจรสลัด Arlong ขาใหญ่ประจำทะเลแถบอีสต์บลูไปจนได้ และค่าหัวของเขาก็เพิ่มเป็น 100 ล้านเบรี หลังจากที่เขาสามารถเอาชนะหนึ่งใน 7 เทพโจรสลัดอย่างครอกโคไดกอบกู้อาณาจักรอาลาบัสตามาจนได้ครับ ต่อมาหลังจากสามารถช่วยเหลือโรบินหนึ่งในสมาชิกของเขา และประกาศว่ากลุ่มหมวกฟางของตนจะเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลก ค่าหัวของลูฟี่ก็เพิ่มสูงขึ้นมาเป็น 300 ล้านเบรี และเพิ่มเป็น 400 ล้านเบรี หลังจากที่เขาได้เข้าไปป่วนในสงครามมารีนฟอร์ดเพื่อช่วยเหลือเอส พี่ชายร่วมสาบานของเขาครับ ค่าหัวของลูฟี่เพิ่มขึ้นมาอีกครั้งเป็น 500 ล้านเบรี หลังจากที่สามารถเอาชนะหนึ่งใน7เทพโจรสลัดอย่างดองกิโฮเต้โดฟามิงโกที่อาณาจักรเดดโรซาได้ ต่อมาลูฟี่ก็ได้เข้าไปป่วนในเกาะโฮเค้กที่เป็นอาณาเขตของหนึ่งในอดีต4จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมเพื่อช่วยเหลือ Sanji หนึ่งในสมาชิกของเขา ในเหตุการณ์ครั้งนั้น ค่าหัวของลูฟี่ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,500 ล้านเบรีครับ และล่าสุดหลังจากที่โค่นหนึ่งในอดีต4จักรพรรดิอย่างไคโดที่แคว้นวาโนคุนิลงไปได้ ค่าหัวของลูฟี่ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,000 ล้านเบรีเช่นเดียวกันกับกัปตันคิดและลอจนถูกเรียกขานกันว่า3กัปตันครับ ซึ่งจริงๆแล้วค่าหัวของลูฟี่มันน่าจะสูงกว่านี้ แต่เหล่า5ผู้เฒ่าแห่งดวงดาวตัดสินใจกันว่า พวกเขาไม่อยากให้ประชาชนในโลกวันพีซตั้งคำถาม จนสามารถสาวไปถึงการมีอยู่ของผลปีศาจในตำนานอย่างผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพนิกะ ผลปีศาจในตำนานที่รัฐบาลโลกต้องการที่จะลบมันให้หายออกไปจากประวัติศาสตร์ครับ อันดับที่ 9 Buggy ชายผู้มากับดวงครับคนนี้ เขาคือหนึ่งในสมาชิกของโจรสลัดในตำนานอย่างกลุ่มโรเจอร์ แต่ชื่อเสียงนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยส่งเสริมอะไรให้ตัวของ Buggy ในปัจจุบันเลยครับ บารมีของเขาส่งผลให้รัฐบาลโลกตั้งค่าหัวในตอนที่เขาปรากฏตัวออกมาครั้งแรก เพียงแค่ 15 ล้านเบรีเท่านั้น แต่เมื่อผู้อ่านแฟนๆวันพีชแบบเรารู้ตัวอีกที Buggy ก็กลายเป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิโจรสลัด และก่อตั้งกลุ่มคอสกิลที่เที่ยวไปตั้งค่าหัวไล่ล่าเหล่าทหารเรือ เกิดเป็นภัยคุกคามครั้งยิ่งใหญ่ของรัฐบาลโลก ส่งผลให้ตัวของ Buggy มีค่าหัวพุ่งสูงขึ้นมาเป็น 3,189 ล้านเบรี ซึ่งมันก็สวนทางกับความสามารถของเขามากๆเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 8 Juracule Mihawk ตัวละครที่แฟนๆวันพีซต่างก็จับตาดูการเคลื่อนไหวของเขามาตลอด 25 ปีครับ ด้วยความที่มีฮอคทำงานรับใช้รัฐบาลโลก เขาจึงได้รับสิทธิพิเศษในการละเว้นค่าหัวมาตลอด แต่ในตอนสุดท้าย เมื่อระบบเจ็ดเทพโจรสลัดถูกยกเลิก มีฮอคที่ถูกเฉดหัวส่ง ก็ได้มีการเปิดเผยค่าหัวของเขาออกมาในวันพีชมังงะตอนที่ 1058 ครับ ที่มันก็จะสูงถึง 3,590 ล้านเบรีกันเลยทีเดียว ดีกรีของเขาสามารถเป็นถึง 4 จักรพรรดิคนใหม่ได้เลยครับ แต่เขาไม่เอาครับ เพราะว่าอาจจะไม่ชอบความวุ่นวาย เป็นเจ้าคนนายคนก็ต้องจัดการวางแผนเยอะหน่อย ตรงส่วนนี้มันอาจจะขัดกับหลักการการใช้ชีวิตของเขาครับ นิสัยของหมอนี่มันแอบเหมือนกับชายคนนั้นเหมือนกันนะเนี่ย อันดับที่ 7 Marshall D. Teach หรือโจรสลัดหนวดดำ ชายคนนี้เคลื่อนไหวอยู่ภายใต้เงามืดมาเป็นระยะเวลานานเกือบ 40 ปีครับ เขาซ่อนฝีมืออันร้ายกาจและมันสมองอันชาญฉลาดของเขาเอาไว้ คอยทำตามแผนการลับบางอย่างอย่างเงียบเชียบ และเมื่อทุกอย่างลงตัว เมื่อเขาได้สิ่งที่ต้องการมาไว้ในการครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจทั้งสองผล ผลความมืด ผลสั่นสะเทือน และลูกเรือคนสำคัญทั้ง 10 คน หมอนี่ก็ได้เร่งเครื่อง เดินหน้าทำตามแผนที่วางเอาไว้อย่างรวดเร็วครับ ทั้งการขึ้นเป็น4จักรพรรดิแทนหนวดขาว บุกยึดเกาะฮาจิโนสึ โจมตีบันติโก ฐานที่มั่นสำคัญของกองทัพปฏิวัติ กว่าที่จะมีการเปิดเผยค่าหัวของทีส มันก็ปาเข้าไปในมังงะตอนที่ 925 เลยครับ ที่มันก็จะสูงถึง 2,247 ล้าน6แสนเบรีกันเลยทีเดียวครับ และเพิ่มขึ้นเป็น 3,996 ล้านเบรีในเวลาต่อมา ที่มันเพิ่มขึ้นมาได้เร็วขนาดนี้ เพราะว่ารัฐบาลโลกอาจจะมองว่าการที่ทีสเที่ยวไล่ล่าพลังพิเศษจากผลปีศาจของผู้อื่นนั้น มันส่งผลกระทบและเป็นภัยคุกคามระดับสูงต่อรัฐบาลและประชาชนทั่วโลกละมั้งครับ อันดับที่ 6 Shanks โจรสลัดผมแดงที่เหล่าแฟนๆวันพีชต่างรู้จักกันดีครับ กว่าจะมีการเปิดเผยค่าหัวของ Shanks ออกมานั้น มันก็จะอยู่ในวันพีชมังงะตอนที่ 957 จากปากของพลจัตวาแบนนิวเองเลยครับ ว่ามันจะสูงถึง 4,048 ล้าน9แสนเบรี ในตอนนั้น Shanks ก็ได้ถูกขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิโจรสลัดที่อายุน้อยที่สุดเลยด้วย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันคำคำนี้มันจะถูกลูฟี่ที่เคยเป็นเด็กปั้นของเขาแย่งชิงเอาไปแล้วก็ตามนะแซวๆนะครับ อันดับที่ 5 ชาลอตลินหลิน ตั้งแต่ตอนที่เธอถูกสตูเซนชี้นำให้เข้าสู่วงการโจรสลัด เธอก็ได้รับค่าหัวสูงถึง 50 ล้านเบรี ตั้งแต่ที่มีอายุเพียงแค่ 6 ขวบ และเพิ่มขึ้นเป็น 500 ล้านเบรีภายในระยะเวลาต่อมาไม่นานครับ และในช่วงเวลาที่พลเรือเอกแบรนด์นิวประกาศค่าหัวในปัจจุบันของจักรพรรดิโจรสลัดทั้งหมด ค่าหัวของบิ๊กมัมณเวลานั้น มันก็พุ่งสูงขึ้นมาเป็น 4,388 ล้านเบรีกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครหญิงที่มีค่าหัวสูงที่สุดในเรื่องวันพีชณปัจจุบันแล้วครับ อันดับที่ 4 ไคโด ไคโดได้รับค่าหัวครั้งแรกตอนที่เขามีอายุได้ 13 ปี เป็นจำนวนเงินสูงถึง 70 ล้านเบรี หลังจากที่เขาได้หลบหนีออกมาจากการเป็นเครื่องมือต่อรองของทหารเรือครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็กระโดดยาวมาอีก 46 ปี จากปากคำของพลจัตวาแบรนด์นิว เขารายงานค่าหัวปัจจุบันของไคโด ที่มันก็จะสูงถึง 4,611 ล้าน1แสนเบรีครับ อันดับที่ 3 สกาซึกิ หรือจอมพลอาคาอินุ เขาเป็นถึงทหารเรือระดับจอมพล สิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดสำหรับอาชญากรและเหล่าโจรสลัด แน่นอนว่ากลุ่มคอสกิลต้องให้เกียรติเขาเป็นอย่างมากครับ นั่นก็คือค่าหัวของอาคาอินุก็จะสูงถึง 5 มงกุฎหรือเป็นจำนวนเงิน 5,000 ล้านเบรีนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่ากว่าที่จะเข้าไปถึงตัวของทหารเรือระดับจอมพลได้นั้น มันจำเป็นที่จะต้องฝ่ากองทัพเรือที่มีค่าหัวกันทุกคนอยู่แล้ว กว่าที่จะสามารถเข้าถึงตัวระดับจอมพลได้ คนที่รับงานนี้อาจจะตุยไปก่อนก็เป็นได้ครับ มันทำให้รู้สึกว่าการจะเด็ดหัวระดับจอมพลอย่างซากาซุกิได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ อันดับที่ 2 เอ็ดเวิร์ด นิวเกต หรือโจรสลัดหนวดขาว เขาเป็นผู้ชายที่ถูกเรียกขานมาหลายชื่อมากเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นหนวดขาว ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก หรือแม้กระทั่ง ผู้ชายที่อยู่ใกล้กับวันพีชมากที่สุด เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ถูกเปิดเผยค่าหัวออกมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือ 5,046 ล้านเบรีครับ มันเป็นค่าหัวที่สูงมาก และบ่งบอกได้ถึงความอันตรายของเขาได้ดีมากขนาดนี้ แต่จุดจบของเขา มันก็เป็นอะไรที่น่าหดหู่ และน่าเสียดายมากๆครับ อันดับที่ 1 Gold D. Roger ผู้ที่ได้รับตำแหน่งราชาโจรสลัด ผู้ที่สามารถพิชิตแกนไลน์ได้เป็นคนแรกของโลก เขาคือชายผู้ที่มีค่าหัวสูงที่สุดในเรื่องวันพีซตลอดกาล นั่นก็คือ 5,564 ล้าน8แสนเบรีครับ ถ้าจะมีคนที่มีค่าหัวสูงกว่านี้ คนคนนั้นก็น่าจะเป็นตัวของร็อกดีซีเบค ท่านอิม จอยบอย หรือไม่ก็เดวี่ดีโจนแล้วล่ะครับ แต่ถึงจะมีค่าหัวที่มหาศาลขนาดนี้ ในวาระสุดท้ายของชีวิต โรเจอร์ก็มีชะตากรรมที่ใกล้เคียงกับเอ็ดเวิร์ดนิวเกตในอันดับก่อนหน้า เขาได้พ่ายแพ้ให้กับโรคร้ายที่ไม่มีทางรักษาให้หายได้ ส่งผลให้เขายุบกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ของตัวเอง ไปใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายกับ Portgas D. Root ก่อนที่จะเข้าไปมอบตัวกับกองทัพเรือ และกล่าวสุนทรพจน์อันเป็นตำนาน ที่จะพาโลกวันพีชไปสู่ยุคสมัยใหม่ เกิดเป็นมหากาพย์การผจญภัยสุดขอบโลกของเหล่าโจรสลัดในยุคปัจจุบันนี้นั่นเองครับ และนี่ก็คือ 20 อันดับตัวละครที่มีค่าหัวสูงที่สุดในเรื่องวันพีชประจำปี 2025 ที่ผมตั้งใจหยิบมาเรียบเรียงนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เป็นคลิปสุดท้ายประจำปี 2025 นี้ครับ ถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลตรงส่วนไหนที่ผิดพลาดไปบ้าง ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่มันก็น่าจะเป็นตัวเลขที่คงที่ที่สุดที่จะอยู่กับตัวละครต่างๆ ไปจนจบเรื่อง อยู่ไปยันวันพีชตอนสุดท้ายเลยล่ะครับ เพราะนี่มันก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของเรื่องวันพีชแล้วเนาะ ถ้าใครได้ติดตามข่าวสาร เราก็จะได้เห็นข้อความที่อาจารย์โอดะเขียน spoil สถานการณ์ของวันพีชที่จะเกิดขึ้นในปี 2026 ปีหน้ากันใช่ไหมล่ะครับ ที่อาจารย์แกก็จะบอกว่าเรื่องราวในวันพีชประจำปี 2026 มันจะเดินเรื่องไปแบบรวดเร็วมากๆ เนื่องด้วยปัญหาทางสุขภาพ และอายุที่มากขึ้นของอาจารย์เอง ที่ก็เริ่มจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าจะอยู่ไปได้อีกนานสักแค่ไหน ใจหนึ่งผมก็ใจหายเหมือนกันครับ ที่การจะบอกลาการ์ตูนเรื่องนี้ มันนับถอยหลัง ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว ผมเพิ่งจะกลับมาสนใจการ์ตูนเรื่องวันพีชได้ไม่กี่ปีเองครับ โอ้โห ยังไงเราก็มาติดตามกันต่อไปในแต่ละสัปดาห์ครับ จนกว่าจะถึงช่วงเวลาสุดท้าย จนกว่าวันพีชตอนสุดท้ายจะเดินทางมาถึงสำหรับคนที่ออกจากบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดในช่วงปีใหม่ ผมขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะครับ ขอให้สนุกในช่วงเทศกาล ใครที่เผชิญกับสิ่งเลวร้ายมาตลอดในปี 2025 ผมก็ขอให้ทิ้งมันเอาไว้ และพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ดีๆ ที่รออยู่ในปี 2026 กันเลยนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่า โอ้โห พี่นี่อวยพรได้โคตรจะ basic เลย <laughs> ก่อนนะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอดตั้งแต่ผมเปิดช่องมา ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนช่อง Shinobi Rising ของเรา ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าถ้าไม่มีพวกคุณคอย support ผม ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เหล่านี้มันมีค่าและมีความหมายกับผมมากๆครับ ผมจดจำทุกคนที่เคยสมัครเป็น Membership และคนที่คอย donate ส่งมาให้ในช่องได้ทั้งหมดครับ ถึงแม้บางคนผมจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว แต่ผมก็ยังจดจำเขาได้ เพราะมันมีไม่เยอะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เห็นอะไรแบบนี้ในช่อง มันทำให้ผมมีกำลังใจในการสร้างผลงานชิ้นต่อไป ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันอย่างมากเลยครับ ถึงแม้ว่าวันนั้นผมจะขี้เกียจมากๆ ถึงผมจะเหนื่อยล้ามากๆ เจอคอมเมนต์แย่ๆ เจอเรื่องแย่ๆที่มันจะทำให้ผมท้อมากแค่ไหนก็ตาม ผมจะหงุดหงิดแล้วก็เครียดมากๆในวันที่ผมป่วย หรือไม่สบาย ที่มันจะทำให้ผมไม่สามารถทำงานได้ มันทำให้ผมไม่สามารถสร้างผลงานออกมาให้ทุกคนได้ดูได้ เหมือนกับว่าในสัปดาห์นั้นผมจะหายไปจากชีวิตของทุกคนเลย ซึ่งมันก็ทำให้ผมไม่สบายใจไปด้วยครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามจากทุกคนที่เข้ามาร่วมเดินทางไปพร้อมๆกับช่องเล็กๆ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ยังเป็นช่อง Shinobi69 จนมาเป็นช่อง Shinobi Rising อย่างสุดซึ้งเลยครับ และผมจะตั้งใจทำงานออกมาให้ได้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนกำลังใจทั้งหมดจากทุกคนครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ